เพิ่งลงนะครับ ปูนหมดไซโล จะดูว่าจะได้ประมาณกี่ข้อ
หมดเลยเหรอ
หมด
เกลี้ยงเลยนะ
อันนี้มากี่ตันนะ
31
เท่าไหร่นะ
31
อ๋อดู31ตันดูจะได้กี่ข้อโปรดติดตามชม
ก็หมดเลย
อะไรนะ
หมดเลย
หมดเลย
ต้นก็หมด
ครับ
มันจะได้ประมาณ
กี่ข้อประมาณรู้ไหม
อันนี้เท่าไหร่
3 ป่ะถึงไหมไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึงเนาะสองข้อจะถึงป่ะ
สองข้อสองข้อนี้นะ
กำลังพิสูจน์
แหลมหนึ่งกับข้อหนึ่งกับข้างบนหน่อยหนึ่ง
นะข้อ2เนี้ยนะใช่ไหม ถึงนะ
ข้อแรก มันจะได้นิดนึงลงมาอีกนิดนึง ไม่ถึง3หรอก
ไม่ถึงใช่ไหมนี่ขึ้นไป3แล้ว
บางคนดูที่เขาเขียนเนาะ
เหรอดูออก
ดู อะไร10 ตันอย่างนี้
เนี่ยประมาณข้อ2ป่ะเนี่ยเสียงแน่นๆเนาะ ใช่ไหม
ครับมันจะได้แหลมหนึ่งกับข้อเต็มแหลม
สันเลยแล้วเปล่า
เลยแล้ว
เลยแล้วเปล่าแค่ข้อ3ลองฟังเสียงดูดิ
ข้อ3มันจะได้ประมาณครึ่งหนึ่ง
ลองฟังดู เสียงเหมือนไหมฟังออกไหม <laughs> ไม่มีลงมาอีก
อันนี้ไม่มีปูนข้างบน
เดี๋ยวให้พี่เขาช่วยฟังลงมาอีก ลงมาลงมา
ถ้าหมดนะถ้า
ลงมาลงมาลองดูเคาะไล่ลงเคาะไล่ลงเอ๊ะ
ลง
เราพูดเสือ <laughs> เคาะไล่ลงเคาะไล่ลง
ลงมาลงมา
ค่อยๆลงมา เคาะไปด้วยจะได้ฟังเสียง
อีก
ลองเคาะเคาะ
ลงมาลงมาลงมามา
ลงมาอีก ลงมาอีก
มา
มาอีกอันนี้ไม่มีเนาะเสียงเนาะ
ไม่มี
แน่นแน่นเอาขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อยดิเอาใกล้ๆขอบ
นะ
ขึ้นไปอีกแน่นอยู่ เดี๋ยว
แสดงว่าถังมันเล็ก
พอดีเลยนะ ใช่ไหม
ครับ
อ๋อถังเล็กกว่าเนาะ
ถ้าถังใหญ่มันจะได้แค่แหลมกับข้อนึงกับครึ่งหนึ่ง
อ๋อเหรอให้นี่เต็มหรือว่ามันมีค่ะ
ครับ อันนี้มัน
เอาเคาะแรงๆเลยเคาะแรงๆเลยข้ออีกข้อหนึ่งนั่นแหละข้อนะข้อ2อ่ะ
พอนั่นนะเคาะนั่นละ
เคาะอีกเคาะอีก
นะ
เอาเคาะขึ้นไปอีกเคาะขึ้นไปอีก
อีก
แรงๆแรงๆเลยแรงๆ
นั่นแหละ
โอเครู้เรื่อง ประมาณ2 ข้อ
ถ้า
จากไก่2 ข้อไก่กลวยเนอะไก่กลวยนึงอ่ะ
เกือบสามข้อ กล้วยนี้ได้10 กว่าตันนะกล้วยเนี่ย
อ๋อสูสีกันมากลวยนี้กับข้อมัน
แต่ข้อมันน่ะได้น้อยกว่า
แต่ หลอกกลวยนี้ได้เยอะกว่าเหรอ
กล้วยนี่เยอะกว่านะเนี่ย
นะเพราะมันเนื้อมันยาวใช่ไหม
ถ้าเป็นถัง TPI อ่ะ ได้ประมาณ18 ตัน
อ๋อเหรออ๋อนี่ดอกบัวจะได้
ครับ ถ้าเป็นถัง TPI มันจะได้
นี่ประมาณ 31ใช่ไหม31 ตันนะ
31 ตัน
โอเค
ถ้าเป็นถัง TPI จะได้2 ข้อกับครึ่งหนึ่ง
อันนี้ได้2ข้อกับไอ้กลวยหนึ่งโอเค รู้เรื่องรู้เรื่องจบ ให้โชว์หน้าหน่อยโชว์หน้าผู้เคาะหน่อย <laughs> จ่าพนมก็มาเขาบอกเอาเบิงกล้องเบา <laughs> ฮัลโหล <laughs> สตัน
ขนม เหมือนไอ้